สวัสดีค่ะ Windows มาสวัสดีนะคะ คนเก่งตาแป๋วแหวว แป๋วแหววของแม่ ตานี่ลูก น้องตาโตมากเลยนะคะ อืมอืมอืม พี่เกิ้ลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกับลูก อืม Google อันนี้ก็คนฉวย คนฉวยของแม่ พี่เด้อเป็นไรลูก เป็นอะไรคะอ้อนเอาอะไรอีกเนี่ย ดูหน้าตาคนอ้อนนะคะ อะไรลูกอะไร อ่ะนั่งดีๆสิคะ นั่งดีๆสิคะ หนูหิวเหรอ หนูนั่งดีๆสิลูก นั่งดีๆ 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 อ่ะนั่งลงดีๆค่ะ นั่งลงดีๆค่ะ อือหือ ตาเอ๋ ตาเอ๋แป๋วแหววหรือหน้าตานะคะ หน้าตาของคนขี้อ้อน โอ้บ่น บ่นอะไร นั่งลงดีๆค่ะ ไม่น่ารัก ไม่น่ารักเลย บ่น ขี้บ่นอ่ะหนูอ่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ บายบายก่อน วันนี้ตุกวินโดว์ไปก่อนนะคะ วินโดว์ไปก่อนนะคะ อ้อนแม่แล้วค่ะ